สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันกับ Wilaiguy เมียฝรั่งต่างแดนนะคะ หลังจากที่ไปซื้อผักมานะคะ Wilaiguy ก็จะให้ดูนะคะ ว่า Wilaiguy ซื้ออะไรมาบ้าง สิมาให้เบิ่งว่า Wilaiguy ซื้อหยังมาแน่เนาะค่ะเนาะแล้วก็ เอื้อยเพิ่นให้ผักมาฟรีๆเลยค่ะ ใจดีมากๆตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าหยังอยู่ไอร์แลนด์เหนือบ่คิดว่าไอร์แลนด์เหนือนี่เป็นพื้นที่ที่อากาศที่ว่าแปรปรวนอยู่ตลอดเวลานะคะ ส่วนมากก็จะหนาวนะคะเนาะแต่ว่าเอื้อยเพิ่นมี greenhouse ใหญ่ใหญ่เลยเด้อค่ะ greenhouse ใหญ่เนาะแล้วก็ปลูกหยังหลายอย่างเลยที่ Wilaiguy เอาให้เบิ่งเลยค่ะ ที่ Wilaiguy ให้เบิ่งว่ามีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเอื้อยเพิ่นก็ให้ อีตู้ค่ะให้อีตู้ นี่กินกับขนมจีนกินกับหยังก็ได้เนาะอีตู ตื่นเต้นแหละค่ะ เพราะว่าอยู่นี่ปลูกยากนะคะ ตื่นเต้น โดยเฉพาะหลายๆอย่างแล้วก็ผักบุ้งหนึ่ง คันสิมาปลูก มีปีนี่แหละค่ะ ที่ว่าอุ่นๆแน่ Wilaiguy ถึงวางไว้ข้างนอกได้แต่ว่าเดี๋ยวสักพักนี่ก็จะล่มจะแห้งถ้าบ่มี greenhouse ใหญ่ๆนี่ แบบเป็นพลาสติกเป็นใหญ่ๆน่ะ จะปลูกหยังบ่ค่อยได้กินนะคะ คือ greenhouse น้อย Wilaiguy ก็ไว้พ่อไว้ไปจังซั่นเลยค่ะ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ปลูกหยังได้หลายเนาะเพราะว่าเป็น greenhouse น้อยเนาะค่ะเนาะเบิ่งนี่ เดี๋ยวอาจจะแช่ไว้ก่อนมื้ออื่นสิไปบ้านหมู่เนาะค่ะมื้ออื่นจะไปบ้านหมู่จะเอาไปกินเนาะค่ะเนาะ ผักบุ้งจะเอาไปกินกับผัก แล้วก็ขึ้นฉ่ายนะคะขึ้นฉ่ายให้มาบักหลายมานึงค่ะเบิ่งนี่ โอ้ย เด็กสิเอาไปกินบ้านหมู่นำสิไว้เจ้าของนำเนาะค่ะ ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าอยู่นี่บ่ได้ปลูกได้ง่าย ๆนะคะ พอ Wilaiguy ปลูกผักนี่มาหลายรอบแล้วแต่ว่า ก็บ่ได้งามคือจังซี่เนาะค่ะเนาะ Wilaiguy ก็บ่ฮู้ได้ค่ะว่ามีคนที่ว่าเขาสามารถปลูกได้อยู่นี่ไกลๆเนาะค่ะไกลๆก็มีหลายคนที่เขาปลูกได้แหละแต่ว่า ไกลๆ Wilaiguy นี่บ่มีนะคะบ่มี แล้วก็กะเพรานะคะ ถ้าไผสนใจกะเพรานะคะไผอยู่ไอร์แลนด์เหนือนะคะ ถ้าไผสนใจกะเพรา นี่ ก็มีแต่งามๆแหละค่ะ Wilaiguy ซื้อมาเพิ่นลดให้ราคาดอกเพิ่นลดให้ที่จริงมันก็บ่ราคานี้ดอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นลดให้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นใจดีเพิ่นลดให้ นี่คือจะให้เบิ่งนี่คือราคา7ปอนด์นะคะ พร้อมกินนะคะ ใหญ่มากๆ ไปเอาเอง แต่ว่าก็ถึงสิเอาเองได้ก็บ่ไกลเฮาแต่ได้ราคานี้นี่บ่ได้นะคะราคานี้หายากแล้วนะคะ เฉพาะต้นหนึ่งนี่ก็เป็นแพงแล้วนะคะนี่ เฮาไปซื้อเขาไปซื้อนำร้านนำหยังบ่ได้นะคะ อันนี้คือกะเพราแดงเนาะค่ะเนาะ เอื้อยเพิ่นลดให้ค่ะ เอื้อยเพิ่นลดให้ ถ้าไผสนใจก็มีตั้งแต่ 5 ปอนด์แล้วก็ 7 ปอนด์เนาะ เพิ่นลดให้ ถ้าเป็นอีตู่น่ะเพิ่นจะบ่ขายเป็นกระถางแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นจะเก็บไว้กินนำ แล้วเพิ่นจะขายเป็นตัดให้กำละปอนด์เพิ่นว่า โอ้ย ถูกมากๆ หายากนะคะ หายาก อันนี้คือ Wilaiguyซื้อมาจากของค่ะ ซื้อมาตัวเองนะคะ <laughs> ปลูก แต่ว่าจักสิกินบ่กินบ่ฮู้ อันนี้กิน กิน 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 แต่ว่าปกติแล้ว Wilaiguyก็บ่ค่อยเฮ็ดดอกค่ะ คันตื่นเต้นก็สิเฮ็ดแหน่ เพราะว่าปลูกผักได้ก็บ่ค่อยสิเฮ็ดกินปานใด อันนี้ก็คือกระถาง เดี๋ยววางก่อน วางก่อน ตื่นเต้นจนบ่อยากวาง ตื่นเต้นจนบ่อยากวาง อันนี้คือ 5 ปอนด์นะคะ อย่างสวยเลยนะคะ 5 ปอนด์นะคะ เอาไปแยกเป็นต้นกระถาง ต้นละกระถาง ต้นละสี่ต้น ห้าต้นพุ้นนี่ค่ะ ต้นใหญ่ๆ เลย 5 ปอนด์ นี่ก็ 5 ปอนด์ค่ะ ห้าต้น ห้าต้น งามๆ เลยค่ะนี่ อันนี้คือเอาไปให้หมู่ค่ะ ซื้อไปฝากหมู่ บ่เอาเงินดอก 5 ปอนด์ ซื้อไปฝากเพิ่นซื่อๆ แล้วก็ได้อันของแถมอีกนะคะ ของแถมนะคะ ของแถม ตื่นเต้น ตื่นเต้นค่ะ ต้นทูน ต้นทูนเพิ่นว่าปลูกไว้ ปลูกไว้ อันนี้เอาไว้กินตำกับส้มตำเนาะ ให้มาซื่อๆ ค่ะ ให้มาซื่อๆ เบิ่งนี่ เดี๋ยวสิเอาลงอันกระถางใหญ่ๆ เลย ต้องไปหาพื้นที่แล้วค่ะ ต้องไปหาพื้นที่ เดี๋ยวมารีวิวกันต่อนะคะเนาะ ว่าไปซื้อผักมาเมื่อกี้น่ะ ตัดไปเพราะว่าไปเฮ็ดกับข้าวค่ะ ไปเฮ็ดกับข้าวให้ลูก <laughs> ก็มาต่อกันนะคะ แล้วก็มีต่อนะคะ มีอีกนะคะ ผักขะแยง ผักขะแยงได้มาฟรีนะคะ เขาให้มาฟรีๆ เลยค่ะ เบิ่งในกระถางฟรีนะคะเนี่ย หายากมากนะคะ ขนาดในร้านยังบ่มีนะคะ ถ้ามีก็คือแพงนะคะ ของพวกนี้อาหาร พวกผักไทยเนี่ย จะแพงมากๆ นะคะ นี่คือผักขะแยง ผักขะแยงให้ฟรีค่ะ ให้ฟรี นี่ อย่างงามๆ เลยค่ะ โอ้ย ถ้าไผสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะเด้อมาติดต่อมาทางคอมเมนต์ไว้ก็ได้เดี๋ยว Wilaiguy เบิ่งคอมเมนต์เดี๋ยว Wilaiguy สิไปบอกพี่เขาให้เนาะแล้วคราวหน้าถ้าไผสนใจเดี๋ยว Wilaiguy จะเขียนที่อยู่ไว้ให้นำพร้อมเนาะค่ะ ถ้าไผชอบคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ Wilaiguy ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะถ้าไผสนใจจังได๋ก็ติดต่อคอมเมนต์ไว้เดี๋ยว Wilaiguy สิติดต่อพี่เขาให้เนาะค่ะอยู่บาลามันนีถ้าสำหรับคนที่อยู่ไอร์แลนด์เหนือเนาะค่ะเนาะอยู่ไอร์แลนด์เหนือหรือว่าต้นทุนนี่ พี่เขาให้ฟรีนะคะเอื้อยเขาให้ฟรีถ้าไผสนใจถ้าไผอยากได้ก็จ่ายค่าส่งเองเนาะค่ะเดี๋ยวพี่เขาจะส่งให้เพิ่นให้ซื่อๆแต่ว่าจ่ายค่าส่งเอง เพิ่นบอกมาเนาะค่ะ <laughs> ก็มีหลายอย่างถ้าไผสนใจก็ไปเบิ่งอยู่บ้านเขาได้เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้แล้ว Wilaiguy ก็สิบอกว่าอยู่ไสเนาะค่ะเดี๋ยวสิถามว่ามีคนไปจังไดเดี๋ยวสิติดต่อให้เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละค่ะ ถ้าไผชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Wilaiguy ฝรั่งต่างแดนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย